สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยไม่คิดไม่ฝันว่านั่งอยู่เฉยๆข่าวก็จะลอยมาแล้วจ้าให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันแล้วจ้า เพราะว่าล่าสุดมีประมาณ 2-3 ประเด็นในคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ๆ ยักษ์ๆบิ๊กๆบึ้มๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าฟังจบคลิปไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนเลยจ้าอ่ะเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเรานั้นมาอัพ IG Story กันแล้ว ซึ่งเป็นภาพน่าจะเป็นเสื้อยืดนะครับที่มีคำว่า Chung แล้วก็มีแทยังแล้วก็มี featuring น้องลิซ่าของเรานะครับพร้อมกับ CD เนี่ยน่าจะเป็นการส่งมาให้น้องลิซ่าซึ่งแอดมั่นใจว่าพี่แทยังของเรานั้นเป็นคนส่งมาให้อย่างแน่นอนนะครับเพราะมีการใส่แฮชแท็กพี่ยังเบส่งมาให้น้องรักของเราซึ่ง featuring กันนะเนาะออกมาเป็นทางการกันแล้วนะครับและที่น่าสังเกตอีกจุดหนึ่งเลยนะครับก็คือแหวนที่น้องลิซ่าใส่ตอนนี้คืออะไร มีคำว่าลิซ่าอยู่จ้าเพราะฉะนั้นไม่เป็นมือใครต้องเป็นมือน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะและเอ๊ะใส่อะไรแบบนี้แอบถ่ายงานอะไรอย่างอื่นด้วยอยู่หรือเปล่านั่นเองเป็นอะไรที่น่าสังเกตมากๆส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นภาพน่ารักน่ารักภาพคู่ที่ถ่ายกันหลังจากที่ทำการเต้น dance performance กันนั่นเองจ้าก็ปล่อยออกมาในช่วงเวลานี้เนาะอ่ะอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่แทยังของเราเนี่ยทำการไลฟ์อะไรสักอย่างซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่เป็นการ listening party อ่ะที่พูดถึงเพลงชุงแล้วก็มันเป็นคล้ายๆแบบช่องทางทางหนึ่งของเกาหลีหรือเปล่าซึ่งแอดไม่รู้จักช่องทางนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดขึ้นมานั้นทำให้เรานั้นรู้ว่าพี่แทยังเนี่ยเอ็นดูน้องลิซ่าขนาดไหนนะครับเที่ยวไปโปรโมทน้องลิซ่าเนี่ยทั่วประเทศเกาหลีกันแล้วจ้าซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ตามแอดมานะครับก่อนหน้านี้พี่แทยังเรามีโอกาสเมื่อไหร่ก็พูดทุกๆ ครั้งนะครับและแอดก็จะเอามาอัปเดตให้ฟังกันล่าสุดพี่แทยังก็พูดคำนี้แล้วจ้าเขาบอกว่าผมเจอเธอครั้งแรกเนี่ยเธอเนี่ยยังเด็กและน่ารักอยู่เลยนะแต่ตอนนี้ลิซ่าเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วนั่นเองจ้าผมรักเธอจริงๆ I love you ลิซ่าอ่ะไปฟังกันเองเลยจ้า
I met Lisa when she was really little, and now she became a superstar, and collaborate together is really special, and it means a lot to me. Love you, Lisa.
เอ้ยเป็นไงฟังแล้วมันกระแทกหัวใจเราจริงๆนะที่เราเป็นแฟนคลับน้องลิซ่านะครับแล้วก็มีคนที่เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในตำนานของเกาหลีคนหนึ่งมาชื่นชมน้องเราแบบนี้นะครับก็ต้องยินดิบยินดีไปกับน้องกันนะเพื่อนๆนะอ๋อปรบมือ อ่ะยังไม่พอนะครับจบจากโอปป้าผู้ชายไปมาดูพี่ฝั่งหญิงกันบ้างจ้าอันนี้ต้องเรียกว่าองค์แม่คนหนึ่งนะครับของทางไต้หวันเขาเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นใครรู้ไหมเขาเป็นลูกสาวของประธานกลุ่มลีเชงนะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน5ตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน หรือว่าจะเรียกว่าแชโบตัวจริงนะซึ่งหัวโพสต์เนี่ยแอดอ่านเลยละกันเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้เห็นบูการีนะครับหรือสร้อยคอที่น้องลิซ่าเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาก็ซื้อทันทีเลยนะและพิธีกรก็ถามเธอว่าขอให้ SA เนี่ยติดต่อลิซ่าให้เธอได้ไหมเธอบอกว่ามันบ้าที่สุดเท่าที่เธอเคยทำมาเลย เพิ่งเห็นลิซ่าใส่อะไรที่มันแพงมากมายขนาดนี้นะครับสร้อยคอแล้วก็บวกกับการซื้อทันที หลังจากนั้นนะครับตราบใดที่ลิซ่าใส่อะไรก็ตามนะครับเธอก็จะบอกให้ SA ของเธอแจ้งเธอทันทีเมื่อลิซ่าใส่อะไร เพราะว่าเธอจะซื้อตามใส่ทุกเส้นเลยจ้า แต่ว่าจากนั้นเนี่ยหลังๆนะชักจะเริ่มบ่อยเธอก็เลยตัดรำคาญด้วยการแบบบล็อก SA คนนั้นไปก่อนนั่นเองจ้าอาจจะมีการปลดบล็อกในภายหลังหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแต่แล้วว่าลูกสาวประธานกลุ่มลิเชงเนี่ยคือไม่ธรรมดาเพื่อนๆต้องบอกว่าตัวจริงตัวแม่นะจ๊ะ มาออกรายการพูดถึงน้องลิซ่าเราขนาดนี้ตอนนี้ถึงน้องลิซ่าของเราจะเงียบขนาดไหนแต่ทั่วโลกเนี่ยขยับขยายขยับเขยื้อนเนี่ยพูดถึงน้องลิซ่าเราตลอดเวลากันจริงๆนั่นเองนะครับซึ่งเท่าที่แอดนะครับไปหาข้อมูลจากใน Google นะครับก็ได้แค่ชื่อของเขาว่าชื่อว่ากวนหญิงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็มีรูปภาพเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่าเป็นภาพเขาไหมแต่เปรียบเทียบจากภาพนิ่งแล้วก็น่าจะเป็นตัวเขานะจ๊ะซึ่งแอดหาข้อมูลแล้วก็ไม่เจอแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นลูกมหาเศรษฐีก็อาจจะแบบอยู่เงียบๆแต่ก็มีประวัติว่าเป็นนางเอกหนังมาก่อนด้วยเหมือนกันแต่เขาเป็นเซเลบไงเขาก็ไม่ค่อยมาเล่นหนังเท่าไหร่คือนั่งๆนอนๆอยู่บ้านก็มีเงินซื้อสร้อยอะจ้ะพอดีน้องลิซ่าใส่สร้อยเนี่ยเส้นละเป็น10ล้าน100ล้านเนี่ยเขาก็ซื้อตามได้ชิวๆนั่นเองนะจ๊ะอะไรแบบนี้อ่ะแล้วก็อย่างที่มีบางคนนะครับกำลังมาบอกว่าพี่เกาของเราเนี่ยไม่ยอมมาโปรโมทน้องเรื่องที่น้องเนี่ยได้ 1,000 ล้าน stream บน Spotify นะครับล่าสุดเขายอมใจอ่อนแล้วจ้าออกมานำเสนอข่าวน้องลิซ่าเป็นกิจจลักษณะแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหกว่าจะมาเนี่ยเขาอัพไปตั้ง 2-3 วันแล้วจ้าแต่ก็ยังถือว่ามานะก็ยังดีนะเพื่อนๆนะก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับว่าช่อง Arirang News เขาเป็นช่องเกาหลีที่เป็น international นำเสนอข่าวเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเจาะตลาดคนดูทั่วโลกด้วยนั่นเองนะช่องนี้นั่นเองครับอ่ะก็มาช้าดีกว่าไม่มานะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้ถ้ามีอะไรแซ่บๆเนี่ยจะมาฝากเพิ่มเติมกันในคลิปหน้าอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ say bye ไปก่อนเจอกันใหม่นะจ๊ะจุ๊บๆ